อันนี้ก็จะเป็น label นะครับ ก็คือป้ายนะครับ จะอยู่ตรงไหนรู้ไหม จะอยู่คาน B นี่เขาเรียกว่าคาน B ด้านขวาคือฝั่งคนขับนะ มาดูนะครับว่าเติมลมยางเท่าไหร่ครับ ล้อหน้าเอาหน่วยข้างหลังนะ หน่วยก็คือ
30
PSI เนี่ยหน่วยนี้
ค่ะ
นะครับ30 ข้างหน้า 30 ข้างหลังเท่าไหร่
30
อันนี้คือความดันลมยางขณะยางอะไรครับ
ยางเย็น
ยางเย็น คือยางเย็นหมายความว่าเราเพิ่งจะขับออกจากบ้านอะนะครับ
ค่ะ
ยางยังเย็นอยู่ นี่เท่าไหร่เอ่ย
32
เพราะนั้นเราต้องกดลบนั้นด้านซ้ายจ้ะด้านซ้ายคือลบกดโอเคเยอะไปเยอะไป <laughs> ค่อยๆกด30ยาง
30แล้วค่ะ
30แล้วนะครับพอหมุนจุกออกมาจุกโอเคแล้วก็กดตัวใช่กดตัวนี้นะกดไปนะแล้วก็ดันไปให้สุดเลย30ยาง
30แล้วค่ะ
ตู้นี้นะไม่มีเสียงคำว่าไม่มีเสียงคือถ้าปกติถ้าเราเติม30เนี่ยเสียงของเครื่องจะดังตื้อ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 เป็นการ ให้เรารู้ว่า30แล้วเพราะบางทีเราอยู่ข้างหลังเราจะมองไม่เห็นไง
ค่ะ